ตำรวจสน.คันนายาวได้รับแจ้งเหตุมีศพชายนะคะถูกรถอาสาสมัครมูลนิธิแห่งหนึ่งทิ้งไว้หน้าบ้านเลขที่ 8/80 ใกล้กับตลาดซอกกราวอยู่ถนนสุเหร่าคลอง1เขตคลองสามวากรุงเทพโดยพบศพนายสุรเดชวงศ์สวรรค์อายุ 38 ปีคนงานก่อสร้างชาวบุรีรัมย์อยู่ริมถนนผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่านั่งเล่นท้ายรถกระบะกับเพื่อนเห็นนายสุรเดชเดินอยู่ดีๆก็หยุดนิ่งและล้มหัวฟาดพื้นมีเลือดออกที่ศีรษะจึงโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนจะมีเจ้าหน้าที่มูลนิธิมาปฐมพยาบาลก่อนนำตัวขึ้นรถมูลนิธิไปส่งโรงพยาบาลซึ่งขณะนั้นนายสุรเดชยังมีชีพจรปรากฏว่าเมื่อมาถึงหน้าบ้านเลขที่ 8/80 ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ 500 เมตรรถกลับจอดแล้วนำร่างของนายสุรเดชลงมาทิ้งไว้ข้างถนนเพื่อนผู้ตายที่ขี่รถตามหลังมาด้วยก็เข้าไปถามได้รับคำตอบเพียงว่าแจ้งสน.คันนายาวแล้วก่อนจะขับรถออกไปเมื่อเดินเข้าไปดูใกล้ๆก็พบว่านายสุรเดชเสียชีวิตไปแล้วซึ่งตำรวจกำลังสอบปากคำและตรวจสอบกล้องวงจรปิดว่าทำไมกู้ภัยจึงนำศพมาทิ้งเช่นนี้ค่ะ